ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะขายนก หมดบ้านเลยนะครับ มีเซียนใหญ่จากโคราชมาซื้อครับ ขายโละครับ ขายโละ เดี๋ยวให้ชมนะครับ นะครับ
เดี๋ยวทำคอนก่อนทำคอน
นี่ก็ขายหมดนะครับ
ตามไปซื้อที่สีคิ้วนะครับ
คูอ่างเต็มเลยครับในนี้ มีเทพนมอยู่ด้วยครับ ขายเหมาไม่คัดนะครับ คูอ่างยาวๆก็มีครับ พวกนี้เป็นนกคัดมาแล้วนะครับ คัดมาตั้งแต่ตอนที่เราต่อแล้วครับ นะครับ สองช่องนี้ก็ขายหมดนะครับ แล้วก็บนนู้นก็ขายครับ ขาย แล้วก็นี่นะครับ อันนี้ก็ขายนะครับ นี่ครับ ในนี้ก็คูอ่างหลายตัวนะครับ หมดครับ ขายหมดทุกตัว เหมาหมดเลยครับ ไปอยู่สีคิ้วครับ ถ้าอยากได้ก็ไปติดตามที่สีคิ้วเลยนะครับ นะครับ นกพวกนี้อายุกรงอยู่ในนี้ประมาณ คอกนี้ประมาณ3 ปีน่าจะได้แล้วครับ2 ปี 3 ปีเข้าปีที่3นี่แหละครับ นกขึ้นกันหมดแล้วนะครับ จับขึ้นนี่ก็ขันเลยครับ ผมไม่ได้จับขึ้นเฉยๆไม่มีที่แขวนนะครับ ส่วนกรงเมื่อตะกี้นี้ก็ ประมาณ2 ปีครับ นกใหม่ๆไม่มีแล้วนะครับ ที่ผมไปนกใหม่ๆผมไม่เอามาเลยครับ ผมต่อได้ผมก็ปล่อยหมดนะครับ ผมไปฝึกนกอย่างเดียวครับ เชลยไม่ค่อยได้เอากลับมาครับ เปลืองข้าว ส่วนใหญ่จะปล่อยทิ้งนะครับ ต่อได้แล้วก็ปล่อย บางทีก็เอามาปล่อยแหล่งที่นกมันน้อยครับ ผมก็เอาติดมาแล้วมาปล่อย ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เอากลับแล้วครับ พักหลังๆ มันกินข้าวแล้วเยอะครับ ไม่ไหว นะครับ นกคัดทั้งนั้น วันนี้จะขายโละหมดเลยนะครับ ข้างในนี้ก็มีนะครับเนี่ย ข้างในก็มีครับ นกป่า ส่วนนี้ลูกผสมครับ ลูกผสมเก็บไว้ก่อนครับ ขายแต่นกป่า นะครับ อันนี้เป็นกรง พาต่อนะครับ อันนี้ผมทำเองครับ ไว้ใส่นกต่อเวลาไปต่อนะครับ เวลาเราพักนก นี่ครับ ใบเล็กๆกระทัดรัดดีครับ ข้างในนู้นก็เยอะนะครับ เดี๋ยวคัดขายหมดเลยครับ นะครับ นี่กรงที่เขาอาจารย์เอามาใส่ครับ น่าจะพอใส่อยู่ครับ นก อาจารย์ไม่อยู่แถวไหนนะ
อยู่สีคิ้วครับสีคิ้ว
สีคิ้วนะครับ ถ้าอยากได้ตามไปที่สีคิ้วครับ นี่ครับครูอ่าง
ไม่เคยครับ
ครูอ่างเยอะครูอ่างเยอะในนี้ เยอะมาก
กันเองนะครับ ราคากันเอง
<laughs>
จะทำให้กรงว่างมันจะได้ลงลูกผสมครับ
ใช่ ผมจะลงลูกผสม
เอาลูกผสมก็ เพราะพวกนี้จึงใช้เวลา
ใช่ครับ
นก
ถ้าชอบสายป่านะครับ เดี๋ยวติดต่ออาจารย์เลยครับ
ครับสายป่าเป็นปีเลยครับ
สีคิ้ว ไอ้พวกนี้อายุ
อันนี้อายุกรงเกือบ2 ปี
2 ปีครับ2 ปี
ไอ้นุ่นอันนั้นประมาณ2ขึ้นถึง3 ปี
ใช่ครับ คือจับให้ลูกค้าไปนี่
พวกนี้ขึ้นกรงแล้วก็ขันเลย
ลูกค้าว่าไปถึงบ้านครูเลยนะครับ นกพวกนี้ มันขึ้นกันหมดแล้ว กินข้าวเราหมดไปหลายหมื่นแล้วครับ
ก็บางคนชอบสายป่า
นี่ครับ สายป่าทั้งนั้น ไอ้คอกเนี้ยครับ ครูอ่างยาวเลย ผมเห็นมันครูตอนกลางคืน แต่ไม่รู้ตัวไหนครับ ที่ใส่ห่วงขานี่คัดมาหมดแล้วนะครับ ไอ้คอกนี้ก็มีครับครูอ่าง รูปร่างดีๆลายสวยๆอย่างนั้นเลยครับ นี่ตัวนี้ปีกไขว้ครับนี่ ไขว้บิดกันเลยครับ ขาเขียว อาจารย์ตัวนี้ปีกไขว้กันเลยเนี่ย ปีกไขว้เนี่ย ไขว้บิดกันเลย น่ะ ไอ้ขาเขียวข้างล่าง ปีกมันไขว้บิดกันเห็นปะน่ะ
นั่นเขาเรียกอะไร
นกปีกไขว้ไง เขาว่าไม่รู้แต่บางคนเขาก็ชอบนะ
ซับไม่ไหล
<laughs> ไม่รู้ครับ <laughs> ปีกไขว้
เงินเข้าแล้วอยู่เลย
ครับ ถ้าใครอยากได้สนใจเดี๋ยวติดต่ออาจารย์นะครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวให้เบอร์ไว้ครับ
ครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวยังไงกดดูเบอร์เอานะครับ โทรหาอาจารย์ได้เลยครับ อยู่สีคิ้วโคราชนะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็ไปดูได้เลยนะครับ นี่นะครับ จับแล้วครับ โอ้โห อันนี้นกมงคลนะครับพวกนี้นกมงคลนะครับเนี่ยนกมงคลนกแปลก
มี สีขาว สีขาวใต้ปีกโคนปีก
หมกซับ
หมกซับมี อะไร
มีกระหม่อมแก้ว
หม่อมแก้ว เนี่ยตัวนี้ก็หม่อมแก้ว
มีกระหม่อมแก้วมีหมกซับ
น่าจะติดเชื้อมาเยอะ
แล้วก็มี
โอ้ยจมูกเสียเลยนะ
โหหลายตัวอยู่ครับนกอันนี้ไอ้พวกนี้นกมงคลครับนกแปลกๆนกมงคล อยู่ข้างบนครับแล้วก็พวกแบบเสียงแจ่มๆครับ นี่ครูอ่างรวมๆอยู่นี่แหละครับเทพนมก็มีนะครับไม่รู้ตัวไหน ผมมองไม่เจอ
เหมาต่อเลยเหมาต่อเลย
นี่นะครับ เดี๋ยวจะเดินทางไปอยู่4 คิวแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามไปทาง4 คิวเลยนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์อาจารย์ไว้ให้ครับ ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ